ไปทุกคน สบายดี ดีจ้า ดีจ้า โอ้ แสดงว่ายังจำได้ ป๊าด บ่ได้มาจักเทื่อ มาจั่งใด ขายดีบ่ สบายดี
สบายดี
ร้านอีหยังก่อ
ร้านปิ้งไก่แม่จอนจ้า
สะหล่อมา แต่ว่าหันสะหล่อมา คือบ่เห็นป้ายค่อยว่า
ป้ายเขาในแล้วมันติดกะ
เออ ป้ายเอาเข้าในละ
เข้าใน งามคือเก่าเนาะ
โอ้ย ตุ้ย
ตัวเท่าไหร่
กินดีอยู่ดี
80,000 นะ
เออ
เขา 20,000 เลย
ตัดบ่ได้
ตัดเลย
โอ้ เท่าไหร่ก่อ
80,000 กีบ
80,000
โอ้
เงินไทยเท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่
เออ 100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเนาะ
20,000
เออ เห็นแต่ลงเลยอยู่
เขาเบา
สาวผู้ไทยบ่ได้มาโดนทุกคนเอ้ย โดนอีหลี มันครบปี ปีกว่า 2 ปีแล้วบ่ได้มา บ่ได้กายมาทางนี้เลยนะ บ่ได้มีโอกาสมาเลย เออ ก็เลยแวะซะก่อนวะ <laughs> เออ จักหน่อยก็ปิดบ่ หรือว่าขายไปเรื่อยๆ
แน่นอนกับปิด สถานลูกค้ามาเอาไก่
โอ้
สั่งไก่ไว้
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเด้อทุกคน ข้อยก็มาแวะ <laughs> โดนเติบไป สิมายามใดก็มาบ่ฮอด รอบก่อนมาบ่ฮอด รถเสียอยู่ปากซอง
โอ้
โอ้ มีสั่งพร้อม อันยามไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวแจใดก็ไปเที่ยวนั่น เห็นอยู่ได้
เซ่ลงปากเซ่
จักโล โอ้ จากนี่ไปทางนี้บ่
แม่น 70 กิโล
ป๊าด ใจรักคักไปปากเซ ข้อยว่าแม่นเที่ยวอยู่ไกลๆ อยู่นี่ แสดงว่าอยู่นี่บ่มีหม่องเที่ยวบ่
มีแต่เบาๆ
โอ้
จัดหนัก
เบาๆ บ่มักเนาะ มักจัดหนักลูก <laughs> อันนี้วัดอีหยังจ้ะนี่
วัดบ้านนาโป่ง วัดศรีบุญเฮือง
วัดศรีบุญเฮืองอ๋อ
จ้า
เขาบ่ได้ยินเสียงเพิ่นเคาะอันก๊อกๆ แก๊กๆ ก็บ่ได้ยินดอก <laughs> คนบาปเนาะ มีแต่หาเลาะอย่างเดียว วัดนี่มีแต่กาย มาแต่ปีก่อนก็บ่ได้แนมเห็นวัดเด้
ดวงบ่สมพงษ์กับวัด
<laughs> ดวงบ่สม ฮ้อน บ่ฮ้อนก็เป็นไข้โลดนะ ออกจากวัดน่ะ เนี่ย เหล้าขาวเมืองคง เหล้าขาวเมืองคง สิเอาไปฝากตาถมบ่ เออ เอานี้บ่ นี่เท่าใดบุนี่ <laughs> ไปฝากตาถมเนาะ มื้อนั้นเอาเฮอซิม บ่เฮอซิม มื้อซื้อสัตว์ไป ซิมมื้อซื้อจั่งใดก็เบิดขวดน้อยเนาะ เงิดหลาย เพิ่นไปสับไก่อยู่ สาวผู้ไทยมาแวะทุกคน เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อน เหล้าขาวเมืองคงเป็นขวดนี้เท่าใดนี่ เออ มันเป็นเหล้ากั้นเองนี่เด้เนาะ 50,000 กีบ ผู้ใดจื่อบ่ได้ก็กลับไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อทุกคน คลิปแรกๆ ที่สาวภูไทเฮ็ดคลิปเลย นี่น่ะ น่าจะเป็นคลิปที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 บ่เกินนี้ทุกคน ที่สาวภูไทมาแวะอยู่ร้านนี้แหละนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมานั่งแล้วก็มาเลาะสู่เบิ่งใหม่ มื้อนี้ผ่านมาค่ำทุกคนเอ้ย ออกมาจากสวรรค์กะบ่าย 3 แล้วทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวภูไทกะสิเดินทางก่อน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะทุกคน อยู่นี่แหมทุกคน ทุกคนเห็นวัดบ่ แล้วกะมันสิมีป้าย นี่ๆๆ ทางแวะไปไสบุ สาวภูไทบ่ฮู้จักเนาะ ลืม ปลายทางเฮาไกลทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวสาวภูไทเดินทางต่อก่อน ไกลแล้วทุกคน บ๊ายบาย